สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ วันนี้ก็จะขึ้นเป็นแม่คูณแม่ 8 และแม่ 9 นั่นเองนะคะ เรานะคะมาช่วยกันนับดีกว่าค่ะว่าสาลี่นะคะมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นักเรียนดูนะคะ มีสาลี่จำนวนกี่กล่องคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กล่อง กล่องละกี่ผลคะ 1 2 นะคะ มี 8 กล่อง กล่องละ 2 ผล แสดงว่ามีสาลี่ทั้งหมด เอา 8 คูณกับ 2 ก็จะได้เท่ากับ 2 บวก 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 2 ก็คือ 2 บวกกัน 8 ครั้งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 16 ผลนะคะ ซึ่งเราจะเขียนแบบแม่คูณก็คือเขียนเป็นโจทย์สัญลักษณ์ได้ก็คือ8คูณ2เท่ากับ 8 1 8 8 2 16 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีขนมถ้วยฟูนะคะ กี่จานคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 จานนะคะ จานละกี่ชิ้นคะ 1 2 3 จานละ 3 ชิ้น แสดงว่า 3 บวกกัน 9 ครั้งนะคะ ก็จะได้ 3 บวก 3 บวก 3 บวก 3 ไปเรื่อยๆ จนได้ 27 ชิ้น เขียนในประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ 9 คูณ 3 ท่องแม่ 9 ค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 ใช่ไหมคะ ก็จะได้ 27 ชิ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองหาผลคูณกันนะคะ 8 คูณ 2 นะคะ ถ้านักเรียนท่องแม่ 8 ได้ นักเรียนก็จะทำได้ใช่ไหมคะ 8 คูณ 2 ก็คือ 8 1 8 8 2 16 นะคะ ก็คือคำตอบก็คือ 16 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 9 คูณ 3 9 1 9 9 2 18 9 3 27 นะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ แม่มีขนมเค้ก 8 กล่อง กล่องละ 3 ชิ้น แม่มีขนมเค้กทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ก็เอาจำนวนกล่องก่อนนะคะ 8 กล่อง ข้างในกล่องมีกี่ชิ้น 3 ชิ้น แสดงว่า 8 คูณ 3 8 1 8 8 2 16 8 3 24 นั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบ 24 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 170 ถึง 172 นะคะจำนวน 3 หน้าเขียนชื่อเขียนเลขที่ชัดเจนถ่ายรูปเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ